สาเหตุที่ทำให้ชุด saddle นะครับ ตัวนี้คือบริเวณ saddle เป็น ชุดสะพานพาดสายเนี่ย เอียง ตอนนี้มันเอียงอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันเอียงอยู่ในองศาแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ของจริงเนี่ยจริงๆมันควรจะอยู่ประมาณนี้ครับ มันควรจะอยู่แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่มันเอียงเนี่ย คือความลึกของร่องเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ใส่ piezo ลงไปแล้วทำการ วาง saddle ลงไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำการทำร่อง ทำ format ให้มันเหมาะสมกับชุด piezo นะครับ piezo เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนด มี ระยะร่อง มีความกว้างของร่องนะครับ ที่กำหนดอยู่ในคู่มือการติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำตรงนี้ให้เหมาะสมด้วย saddle ตัวนี้มันจะไม่เอียงนะครับ ถ้าทำถูกต้อง แล้วก็มุมกดองศากดพวกนี้มันจะสม่ำเสมอค่อนข้างจะดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นตัว